คุณผู้ชมครับวันนี้พาไปที่ชลบุรีกันก่อนปกติเรามีข่าวกันตลอดกับการซิ่งรถแข่งรถกันตรงสะพานใหม่นะครับล่าสุดชาวบ้านนี่โอ้โหยกมือไหว้ท่วมหัวเลยขอบคุณตำรวจเหลือเกินที่จับแก๊งกระบะซิ่งป่วนเมืองได้แล้วเบิร์นยางสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านอย่างมากหนักแค่ไหนไปดูคลิปครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมหลักฐานชิ้นสำคัญเบิร์นยางกันควันขโมงแล้วก็หัวเราะด้วยนะ
ค่ะ
มีความสุขนะครับคนแข่งเนี่ยมีความสุขแต่ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่สนุกไปด้วย หารู้ไม่ด้วยนะว่านี่มันผิดกฎหมายแถมยังเป็นอันตรายต่อเพื่อนร่วมท้องถนนสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณสะพานใหม่ตอนที่2ตำบลบางทรายอำเภอเมืองชลบุรีจังหวัดชลบุรี ตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบตอนกลางวันนะครับพบรอยยางจำนวนมากเต็มถนนเลยตลอดสะพานเส้นตรงนี้เห็นไหมฮะระยะทางมันเหมือนเป็นทางตรงๆมีโค้งแค่เล็กน้อยเพราะฉะนั้นหลายคนก็ฉวยโอกาส
ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนกลางค่ำกลางคืนมาแข่งรถกันมาเบิร์นยางกันรอยแบบนี้
อืม
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ากระบะซิ่งพวกนี้เนี่ยมักจะมาเบิร์นยางตอนกลางคืนนะแล้วมันเดือดร้อนมากหนวกหูแล้วก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวจะไปเสียหลักพุ่งชนเหมือนกับที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้อีก ถ้าเกิดอยากมาแข่งอยากจะโชว์เนี่ยชาวบ้านบอกว่าไปแข่งที่สนามเลยดีกว่าเพราะทำแบบนี้มันอันตรายจริงๆไปฟังเสียงครับ
เดินเหมือนเสียวเสียวอยู่แล้ว
แข่งมา เสียวเหมือนกัน ไม่อยากให้มันมาแข่งกันใช่ไหม
ไม่อยาก
อ่ายังไงไปแข่งที่สนามดีกว่าป่ะ
ดีครับดีครับเพราะว่าไปแข่งที่สนามมาดีแล้ว
อ๋อมา
มาแข่งบนสะพานนี่ไม่ดี
ไม่ดีนะลุงนะ
มันอันตรายมัน ทรัพย์สินคนอื่นเสียหายอีกต่างหาก
ชนคนอื่นไปก็เดือดร้อนอีก
ใช่
ด้านพันตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับผู้กำกับการสภ.เมืองชลบุรีบอกว่าที่ผ่านมาตำรวจก็ออกกวดขันตลอดทุกคืนนะพยายามป้องกันไม่ให้มีการแข่งขันรถบนสะพานใหม่แต่วัยรุ่นพวกนี้มักจะแฝงตัวมาในคราบของนักท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วอาศัยจังหวะตอนที่ตำรวจไม่อยู่ก็จะมาแข่งกันอัดคลิปแบบนี้กันแต่หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ลงไปในโลกโซเชียลตำรวจบอกว่าจับกุมรถกระบะคันแดงมาได้แล้วนะครับก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้วนี่คันนี้นะครับ
อืม
ควันดำเชีย
ค่ะ